มาถ่ายทำเกี่ยวกับนะฮะโรงเรียนวันนี้เป็นการเข้าค่ายของโรงเรียนห้วยงาช้างครับ นี่ลุงนันก็มาถ่ายทำนะครับ ต้องขอกราบประทานอภัยบรรดา เอฟ ซี นะครับนักสายกินนะครับวันนี้ลุงนันก็มาถ่ายทำ เกี่ยวกับ การเข้าค่ายของเด็กๆโรงเรียน ห้วยงาช้างนะครับวันนี้เข้าด้วยกันถึงหกค่ายนะครับห้าสี นะครับ
หมู่ทีมเงินพร้อมได้รับการฝึกแล้วครับ แถวตรง
เราเราตกใจ แต่อย่าตก
นั่งลงนะคะฐานนี้นั่งลงก่อนลูกนั่งลง ในหมู่ลูกน้องในหมู่จะโยนไปยังไงหัวหน้าจะต้องรับ ให้ ได้ ดังนั้นแม้กระทั่งตัวเล็กๆเนี่ยต้องโยนนะคะ โยนแค่คนละครั้งนะ อ่ะ สู้ๆเย้
โยนแบบกูเลย
อ่ะ สู้ๆเย้
รถหัวกูไม่เอาแล้วไง
สู้ๆลูก
อยู่ที่คนรับ
โอ้คนรับ
เอาไม้คีบกันไม่ได้เลย
สีแดงพร้อมที่จะรับการฝึกแล้วครับ
อ่ะฐานนี้ชื่อฐานว่าฐานกู้ระเบิดนะครับ จะขออาสาสมัครตัวแทนในการกู้ระเบิดลูกเสือห้าคนเนตรนารีห้าคน นะที่เหลือเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้อง อ่ะก้าวมาผู้ชายห้าคนเนตรนารีห้าคน พร้อมแล้วออกมาข้างหน้าเลยมา อ่ะหนุ่มถือให้พี่เขา เอว มัดเอว เอาไปเชือกมัดเอว
เดี๋ยว พร้อมแล้วครับฝึกครับ โอ้ตรง
นั่งลงก่อนเดี๋ยวอธิบายกติกาให้ฟัง
สวัสดีครับไปเลย มองมองคุณนุ่นไว้มองคุณนุ่นไว้ มองคุณนุ่นไว้มองคุณนุ่นไว้ อ๋อเมื่อกี้ที่หยดนี่เหรอ
ฐานนี้ฐานที่ห้ามีชื่อฐานว่าหาสมบัติยี่สิบชิ้น เราจะมีตุ๊กตาทหารจำนวนยี่สิบตัว ถ้าหาได้เจอเยอะก็ได้คะแนนเยอะ สองตัวเท่ากับหนึ่งคะแนน
ถ้าทหารไปเจอมันก็เป็นขยะ
เดี๋ยวคุณครูเออใช่ แต่ว่า คุณครูจะกำหนดเวลาจำนวนห้านาทีให้ช่วยกันหาทั้งทีมเลย ถ้าพร้อมแล้วบอกนะคะ พร้อมหรือยัง
อยู่ตรงนี้บอกเดี๋ยวจัดให้ตาม
อ่ะพร้อมแล้วเริ่ม ห้านาที
ไปกูรู้จริง เดี๋ยวคุณคุณคุณ
ไม่มีถุงสลัดนะมีแค่แถวๆตรงนู้น ไม่มี
หัว
เฮ้ยอย่าเดินมั่วดิอย่าเหยียบกันแล้ว
ลงไปคันนาเลยเนอะเหยียบก็จมดินด้วยไม่หาไม่เจอนะ
โอ้โห
งานมันจะเป็นตัวอย่างเงี้ย
ไหนเป็นตัวยังไงจะจำอ่ะ ไหนพี่พี่ตัวไงอ่ะโอ้โห ตัวเล็กจังวะ
ที่เราได้กี่ตัว
เขาเจอสิบกับตัวขึ้นเลยนะ
เฮ้ยพันใส่หมวกได้ จมเลยนะอย่าอย่าเอาไปไว้ไหนไหนนะ
แถวแถวฝั่งนู้นไม่มีลูกมีแถวฝั่งนี้
ไปดูในกระแป๋งอะถ้าเจอในกระแป๋งก็ควักมาเลย
ไม่ได้อย่าขี้โกงขี้โกงปรับศูนย์คะแนนนะ
โอ้ครับพี่เกียร์คนก็แปลกแล้วก่อนนู้น
ไม่มีตรงนั้นอ่ะมันไม่มีแล้วมันมีฝั่งนู้น
มีใครอยู่มีใครเจอแล้วบ้างมีไหนเอามาดิ
โอ้โหแค่คุย เฮ้ยสีนี้ก็ตายเด้อมันเอาใจตายถ้าโยนไม่ได้
แถว หมดมันแล้วครับ หมูสีเขียวขอขอบคุณครับ
ครับ
ทั้งหมดแถวตรง สายหัน ตามข้าพเจ้ามา
เจ้าเจ้าเจ้า
ทั้งหมดแถวตรง
ลูกเสือเนตรนารีถอยหลังสามเก้า
เนตรนารี
ลูกเสือเนตรนารี
ลูกเสือและเนตรนารีถอยหลังสามเก้า
ได้ยิงแค่ครั้งเดียว
อ่านั่งลง
พี่บอลลิ่งบอลลิ่งอันนี้บอลลิ่งแน่นอน
เฮ้ยพูดทำไมวะ
ฐานนี้เป็นฐาน โยนโบลิ่งรู้จักโบลิ่งไหม
รู้จักครับ
เคยเห็นในทีวีไหม เออการโยนเราจะโยนคล้ายกับโยนเปตอง ย้ายคล้ายกับโยนเปตองโดย จะใช้คนโยนทั้งหมดสิบคน นะครับมีทั้งหมดยี่สิบขวด สองขวดต่อคะแนนเอา ลูกเสือมัธยมสองคนลูกเสือ ลูกเสือสี่ห้าหกอ่ะสองคนแล้วก็น้องลูกเสือน้อยหนึ่งคนเนตรนารีเหมือนกันเอาตัวแทนออกมา
ไม่ไม่ต้องไอเนี่ยพวกนี้
แล้วไปหยิบมาลูกมะพร้าวมาคนละหนึ่ง
โอ้ยมันโดดอย่างเงี้ย
เดียว
มันโดด ไอ้ออกจากการ
คนที่สอง เพิ่งได้คะแนนเดียว
ทำไมนิ้วมันทำไมเนี่ยเอางั้นนะตรงนั้นนะตรงนั้นมาอยู่ใกล้ๆกันตรงนั้น
ดีมาก
พูดถามเลย
ตรงนู้นตรงนู้นนั่นแหละ
ดีมาก
นั่งนั้นติดกันอ่ะติดกันติดกัน
ดี
ให้เกือบติดกัน
อันนี้นารีมา
ฝั่งนู้นมันติดกัน
เฮ้ย
เอาอ้อนมา
เนี่ยโชว์ให้เขารู้เก่งแค่ไหน ไม่โดน โดนโดน
เหลือกี่ขวด
หกคะแนน
ได้หกคะแนน เอาสั่งจัดแถวจะปอไม่ยากแต่ว่ามันเที่ยงแล้วตอนนี้เที่ยงห้านาทีแล้ว สั่งจัดแถว
ทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดบรรยากาศ หมู่สีเขียวขอผมครับ ขวาหันตรง
ขวาหัน
ขวาหันตามข้าพเจ้ามา ตามข้าพเจ้ามา โรงเรียนเลยนะ
ห้ามใช้มือเอามือไพ่หลังไว้
บ้ากันอ่ะ นิดเดียวนิดเดียว
ย้ายจากทุ่นนั้นมา
พี่มิวขยับ
นี้
นอนนอน พี่มิวขยับ
เอาไงเนี่ย
ค่อยลงค่อยลง
นอนเลยนอนเลย
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือเอาลงอีกเอาตามลงอีก
เฮ้ยควรไม่ต่ำว่ะต้องนอนเลย
ขวางทางเนี่ย
ต้องนอนเลย
ตกตกหนึ่งครั้งหักหนึ่งคะแนน เหลือเก้า
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาก็หยับมาทางนี้ เออยืดยืด
ยืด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 
หนีบหนีบเข้าไปค่อยๆค่อยๆเกมหนีบเข้าไปเกม
เกมเกมเยอะ
เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเออ
ตอนนี้เหลือแปด
เวลาลุกอยากกระตุกกันเลย
เหลือแปดคะแนน
ดึงดึงดึง
ขึ้นขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ให้อยู่กลางอยู่กลางอ่ะเออหนีบหนีบเลยหนีบ
เอา
โอ้ยเล่นแรงไหม
ว่าครูแอบทานน้ำไว้เปล่า
ไป
ขวาหัน
นี่ หมูสีแดง
หมูแดง หมูแดง ไปหน้าเดิน
เรียกไม่ครับครับ